นี่ครับ งานที่อื่นเป็นแบบไหนไม่รู้แต่นี่คืองานสเกลหนึ่งต่อหนึ่งงาน custom แท้งาน full size ขนาดเต็มครับ งานแปลง F หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม
Try to get me in a room, yeah. Everybody wanna talk, why? Always coming with the tunes, mm. They know I'ma take it far, right? Something I already knew, yeah. Never needed your applause, nah. They been saying it's a fluke, mm. This is not a false alarm, nah, it's not. Did it and I never sold my soul. Yeah. Devil never gonna hold me close. Nah. You could put that on the Holy Ghost. I'm a night owl like I'm O V O. Hit a dance with it like a do-si-do. No, this is not my first rodeo. No luck needed, no four-leaf clove. Yes, I know I look like Cody Ko.
มาครับมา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 เซลล์มารอแล้ว เดี๋ยวมารีวิวคันนี้ให้ดูกัน นี่เลยครับ หล่อๆครับ เอ็กซ์ แอล ที Sport พวงมาลัย Raptor ด้วยนะ นี่นี่นี่มาดูมาดู เปลี่ยนพวงมาลัย Raptor paddle shift เปลี่ยนเกียร์ใช้ได้นะ เบาะเดาะดูเบาะดูเบาะ นี่เบาะคู่หน้าเบาะหลัง เป็นเบาะแปลงครับ ไม่ใช่เบาะแท้เบาะแท้สู้ไม่ไหวครับ ราคาแพงเอาเบาะแปลงเนี่ยแหละ ให้มันมีอารมณ์แบบหล่อๆ แต่ที่เด็ดคือฝาไอ้พวงมาลัยเนี่ยเด็ดสุด ใช้งานได้จริง อ่าอ่ะเดี๋ยวไปรีวิวภายนอกกันเซลล์มารอรับแล้ว อ่ะ เอาใหม่ครับ คันนี้คือ เอ็กซ์ แอล ที Sport หรือรุ่น Next Gen Sport แล้วกัน ก็คือเอามาแต่ง body ใหม่นะ เอาแปลงเป็น Raptor F หนึ่งห้าศูนย์ Full Size ครับ ขนาดเต็มจากที่ร้านเราเลยครับ Shana E-sport ที่ชลบุรีครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาไล่กันดูว่าว่าคันนี้ทำอะไร คันนี้มีด้านหน้าครับ ก็คือยกหัวเก่าออกใส่ยกหัวใหม่เข้าไป หลักๆเลยที่เราต้องเป็นกันชนเหล็ก มีช่องลม มีหูลาก มีแท้งใต้เครื่อง ก็คืองานของเราต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือสเกลหนึ่งต่อหนึ่งกระจังก็หนึ่งต่อหนึ่งครับ ที่อื่นจะว่ายังไงว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแบบไหน ไม่รู้ครับ แต่นี่คือหนึ่งต่อหนึ่งของจริงฮะ ฝากระโปรงเป็นแบบขนาดเต็ม full size ที่เรามีสองแบบครับ แบบเรียบๆ Raptor กับแบบ Shelby ที่เป็นจมูกแบบนี้ ระบายอากาศได้สองรูออกทางรูนี้ นี่ครับ เห็นไหมอ่า แก้มเป็นงานสร้างครับ เป็นงาน custom นะครับอ่าระบายอากาศได้เช่นกันครับตรงนี้นะครับผมอ่า ไฟหน้าก็เหมือนงาน แท้ครับเป็นงาน โอ อี เอ็ม เป็น แอล อี ดี มี Daytime มีไฟเลี้ยววิ่งนี่ก็วิ่งเหมือนกันมีไฟสัญญาณตรงคิ้วล้อกระจังเป็นคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี มีไฟ แอล อี ดี สามจุดมีโลโก้แดง อ่าเอาไปใส่รถแท้ได้ครับ คิ้วยาวๆใต้นี้นะครับคิ้วใต้ไฟเนี่ยก็เอาไปใส่รถแท้ได้ฝาโปร่งใส่รถแท้ได้กันชนใส่รถแท้ได้แต่แก้มใส่ไม่ได้ครับมันเป็นงานสร้างมันออกแบบมาเพื่อใส่กับเรนเจอร์นะครับอ่ะ ชุดด้านหน้าก็มีประมาณนี้ครับส่วนชุดล้อชุดล้อก็เป็นขอบ ยี่สิบลบสี่สิบสี่ กว้าง สิบสอง นิ้วครับผม อ่ะยางก็เป็นของน่าจะเป็นค่ายอะไรอะเลนโซ่นะครับยางน่าจะเป็นเบอร์ สามสิบห้า ครับมาตรฐานทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้ เออลืมไปครับมีปีกนกด้วยปีกนกของ Profender อ่า เปลี่ยนเพื่อไม่ให้กินหน้ายางด้านในครับอ่าปีกนกปรับองศา ด้านข้างก็เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไร อืมก็มี bar hammer เพิ่มเข้ามาครับอุปกรณ์เพิ่มเติมครับให้มันดูเต็มดูหล่อขึ้นกระบะก็เป็นขนาด full size ลืมบอกไปครับชิ้นงานเป็นชิ้นไฟเบอร์นะมีแค่กันชนหน้าเหล็กเดียวอย่างเดียวที่เป็นเหล็กนะครับ ไฟสัญญาณด้านหลังเราก็มีนี่ฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี กลางวันมันไม่ค่อยเห็นไงเห็นไม่ค่อยชัดแต่กลางคืนเนี่ยสวย นะครับแล้วก็ทีเด็ดเลยทีเด็ดเลยนี่คือฝาท้ายขนาดเต็มฮะ เอฟ โอ อาร์ ดี มือเปิดด้านบนนะครับกล้องมาอยู่ตรงรังกันชนแล้วอ่าแล้วก็กันชนครับกันชนเป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นำเข้านะนี่เป็นกันชนแท้ๆเลยเอามา custom ใส่เข้าไปมันก็เลยให้ความพอดี เห็นไหมพอดี อ่า liner ข้างในก็ เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับหนักหน่อยฮะไม่ได้มีโช้คเดี๋ยวให้เขาไปใส่โช้คเพิ่มเติมเอา อ่า มีชุดท่อ ออกคู่นะครับส่วนกันชนท้ายเนี่ยครับมันจะมีหูลากมาให้แล้วก็มีหัวบอล นี่ครับ มาอยู่ในเซตเลยนะครับ อ่า อีกข้อนึงครับไฟท้ายกับฝาท้ายต้องชนกันนะที่อื่นไม่รู้เป็นแบบไหนแต่ของแท้ต้องเป็นแบบนี้อ่ะขอฝากไว้หนึ่งจุดครับ ระบบ ล็อกเปิดปิดน้ำมันก็ฝากไว้อีกหนึ่งจุดฮะล็อกระบบไฟฟ้านะครับ นี่ครับงานของเราเป็นแบบนี้ที่อื่นเป็นแบบไหนเราไม่รู้แต่นี่คืองานแปลง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ขนาดเต็มขนาด full อ่ะยังไงก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยครับก็เดี๋ยวจะส่งให้โชว์รูมเขาไปเอาไปรีวิวต่อเอาไปส่งให้ลูกค้าต่อก็ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าครับที่สุราษฎร์ครับลูกค้าจากสุราษฎร์คันนี้นะก็ยังไงก็ขอบคุณครับที่เอารถมาให้เราแต่งนะครับ อ่ะคร่าวๆเร็วๆแค่นี้พอครับร้อนโอเค bye เดี๋ยวส่งต่อให้โชว์รูมเซลล์ฝ้ายต่อเลยโอเค bye สวัสดีครับ
Try to get me in a room, yeah. Everybody wanna talk, why? Always coming with the tunes, mm. They know I'ma take it far, right? Something I already knew, yeah. Never needed your applause, nah. They been saying it's a fluke, mm. This is not a false alarm, nah, it's not. Did it and I never sold my soul. Yeah. Devil never gonna hold me close. Nah. You could put that on the Holy Ghost. I'm a night owl like I'm O V O. Hit a dance with it like a do-si-do. No, this is not my first rodeo. No luck needed, no four-leaf clove. Yes, I know I look like Cody Ko.